What it takes to come alive. It's the way I'm feeling, I just can't deny.
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ควายไทยคาเฟ่ครับอยู่กับผมปิ๊กกวินแล้วก็พี่มุกเจ้าของร้าน
พี่หมก สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกับพี่มุกเกี่ยวกับเรื่อง ร้านกาแฟร้านนี้นะครับว่าทำไมถึงมีแนวทางที่จะทำเป็น คาเฟ่แนวสัตว์ Exotic
จุดเริ่มต้นก็คือชอบงูชอบสัตว์ Exotic อยู่แล้ว ก็เลยเลี้ยงมาเรื่อยๆค่ะพอจุดหนึ่ง เรามีเยอะมาก
ครับ
ก็เลยไม่ได้ไปโชว์งานไหนด้วย
ครับ
ก็เลยแบบมาเปิดเป็นคาเฟ่ก็แค่เอาสัตว์ออกมาตามจุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บวกกับสวน พี่ชายของแฟนเขาชอบจัดสวนอยู่แล้วก็จะมีมุมนั่งเล่นหลังเลิกงานกันอยู่แล้วก็เลยเอาสัตว์ออกมาแล้วก็เปิดเป็น คาเฟ่เลย ใช่
ด้านหลังนี้ก็จะมีเป็นกระต่ายมีเต่า
ใช่ด้านหลังก็มีสัตว์ก็เป็นเต่าใหญ่เต่าซูกาต้าค่ะแล้วก็มีกระต่ายมีหมู ให้ลงไปนั่งเล่นกับน้องได้ด้วย
หมูนี่เลี้ยงโชว์นะไม่ได้แบบซื้อขายไปกินหมูทะไม่ใช่
เป็นหมูแคะค่ะเป็นหมูแคะเวียดนาม
เลี้ยงโชว์ หมูแคะ หมูเขาบอกหมูแคะเดี๋ยวพอมันโตเต็มวัยก็
ไปนี้นี่ <laughs>
อันนี้แคะใช่ไหมเนี่ย โอเค
อ่ะอันนี้แคะเท่านี้เลย
หมูแคะเท่านี้
อันนี้แคะได้จริงๆใช่
แล้วเห็นผมเห็นเมื่อกี้ผมเดินไปด้านหลังมีเรือด้วยอันนั้นลงได้ไหม
ก็ลงได้ค่ะพายเรือเล่นได้แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะร้อน
จะร้อน
แดดแรงมากประเทศไทย
ส่งตากล้องลงไปพายสักรอบ
ก็ถ้าตกน้ำก็ไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่า
ไม่ไหลแน่นอน <laughs> ตกน้ำไม่ไหล
จมอยู่ในนั้นแหละ
จมอยู่ในนั้นแหละค่ะ
จมอยู่ตรงนั้น ตอนแรกนึกว่าเพื่อนดำน้ำเก่ง3 วันยังไม่ขึ้นเลยที่ไหนได้ติด
หาติดกิ่งไม้อยู่ล่าง
หาที่จริงมา แล้วคาเฟ่พี่เนี่ยมีหลักๆแล้วเนี่ยนอกจากกาแฟมีอะไรครับ
จริงๆจะเน้นเป็นพวกสัตว์เลื้อยคลานซะส่วนใหญ่มากกว่าแมมมอนค่ะสัตว์เลื้อยคลานก็จะมีตั้งแต่งูมีงูไทยงูนอกงูหลามงูเหลือมงูบอลงู corn snake แล้วก็เป็นพวกกิ้งก่าเตกูกิ้งก่าของอาร์เจนตินา แล้วก็มีอีกัวน่าด้วย
อืม
โชว์ตัวอยู่ด้านนู้น
นี่จะมีฝั่งนู้นฝั่งด้านหลัง
ใช่
ถ้าเพื่อนๆมาเนี่ยเพื่อนๆเข้ามาซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นโซนสัตว์ Exotic
ใช่เป็นสัตว์เลื้อยคลานเลย
เป็นงูเป็นอีกัวน่าอะไรพวกเนี้ย ส่วนเต่าอยู่ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าก่อนที่จะถึงทางเข้าคาเฟ่แล้วไอ้พวกต้นไม้นี่พี่ได้จำหน่ายไหมหรือว่า
อ่าเป็นบางช่วงค่ะ
ช่วง
ใช่บางช่วงที่จะเป็นหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่หน้าฝนเราก็ไม่กล้าที่จะจำหน่ายให้ลูกค้าด้วยความที่มันชื้นแล้วบวกกับเป็นพืชหน้าร้อนเป็นกระบองเพชรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็รากเน่าได้เราก็จะไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณอรอน
เออ น้องทักทายน้องทักทาย
ก็ ถ้าเสียวๆนิดนึงน้องเขา เดี๋ยวก็เสียงดังรบกวนหรือเปล่าก็คาเฟ่ก็เปิดตั้งแต่
10 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นค่ะร้านจะหยุดทุกวันพุธ
ร้านอยู่ทุกวันพุธ
ใช่
ตรงนี้เขาเรียกว่าที่ไหนไม่รู้ร้านที่พี่อยู่
อ่าตรงนี้คือเส้นวัดกระบอกขึ้นพึ่งค่ะ
ก็คือ
หลังธนาคารธกสบ้านค่าย
ถ้าเอาแบบว่าหลักๆถ้าผมมาจากทางนู้นน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ทางนู้นผมก็ต้องวิ่งเลยวัดมาวัดกระบอกมาแล้วก็อยู่ซ้ายมือ
ใช่ ใช่ค่ะ
ด้านหน้าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวควายไทย
อ่าเคยเปิดเป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะใช่
ก็ถ้าเอาเห็นภาพชัดก็มองป้ายร้านก๋วยเตี๋ยวควายไทยนะครับแล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามาจะอยู่ด้านหลัง
มันจะเหมือนเป็นข้าวซอยนิดนึงแต่จริงๆไม่ได้ข้าวซอยนะคะ
แล้วข้างหน้ามีไอ้นี่ด้วยไก่งวง
เป็นพนักงานต้อนรับค่ะสามตัว
เป็นพนักงาน เป็นพนักงานต้อนรับ เมื่อกี้ผมเดินไปถามแล้วไม่จิก
ไม่ไม่จีบค่ะ
เหมือน feel แบบเวลาที่ผมไปบ้านคนอื่นแล้วบอกหมาไม่กัด
อ่าไก่งวงไก่งวงไม่ค่อยจีบค่ะส่วนใหญ่เขาถีบ
ถีบด้วย
ตอนนี้เขาชอบถีบค่ะ
โชคดีที่เว้นระยะห่างไว้
จริงๆไก่งวงน่ารักค่ะเขาไม่ได้ห่วงบ้านเขาขี้กลัว
อ๋อ
ใช่เขาก็จะวิ่งหนีอย่างเดียว
เขาวิ่งหนีนี่คือไม่ได้หนีไปนะหนีไปตั้งหลักแล้วกลับมาถีบอีกทีหนึ่ง
ไปตามพวกไปตามพวก
อันนี้เด็กช่าง ยังไงก็ฝาก นะครับร้านควายไทยคาเฟ่ระยองไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ใต้ description แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนมาเที่ยวนะเพราะว่า ช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่าโซนเนี้ย บางทีถ้ามันไม่ใช่หน้าท่องเที่ยวเนาะคนมันก็อาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี่
ใช่ ค่ะ
คนแน่นน้องๆงูหรือว่าอีกัวน่าเนี่ยสามารถจับได้นะครับแล้วพี่ก็จะออกมาให้จับ
ใช่ เราจะมีพนักงานคอยอยู่ก็ขอจับได้เลย
แต่ว่านกด้านหน้านี่ก็ อย่าไปคุยกับน้องเขาเดี๋ยวน้องเขาแซวอะ <laughs> เมื่อกี้เดินออกกำลังจะเดินออกไปทางนอกน้องถามไปไหนไปไหน <laughs> ฮะ <laughs> อ้าวพูดได้ด้วยเหรอเนี่ย
เขาคุยเก่งค่ะแล้วถ้าไม่คุยกับเขาเขาก็จะมีดุมีว่านิดนึงอย่างน้องน้องสาวก็จะโดนประจำเวลาเขาทักทายสวัสดีครับแล้วเขาเดินผ่านเขาจะแบบอ้วน
อ้าว
เขาจะว่างี้
เอาบูลลี่ไปแล้ว
นี่เดินไปสองสามรอบอ้วนอ้วน
ใช่ บางครั้งถ้าเมินเขาเขาจะแบบวัดไหม
แซวแซว
วัดกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ฝั่งนู้นไงวัด
อ่า
โอ้นี่นกหรือนักเลง โอเคยังไงก็
โอเคค่ะ
ฝากไปด้วยนะครับกับควายไทยคาเฟ่ วันนี้ไปละสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปิดเป็นรายการทีวีจ้ะ